เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่แปดสิบเอ็ด หลัวเซินหยวนเดินออกมาจากตำหนักไท่จี ด้านนอกเป็นขั้นบันไดหินอ่อนสีขาว ทอดตัวลงไปเป็นชั้นๆ ไกลออกไปอีกนิดเป็นกระเบื้องเคลือบสีเหลือง ใต้ท้องฟ้าสีเทาหม่นในเหมันฤดู แผ่สะท้อนบารมีแห่งราชวงศ์ เขามองท้องฟ้าสีเทาหม่น ไม่เอื้อนเอ่ยสิ่งใด กลุ่มคนร่วมสอบทยอยเดินมาร่วมแสดงความยินดีกับเขา จ้วงหยวนคนใหม่ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งโดยฮ่องเต้องค์ใหม่ พระองค์พระราชทานตำแหน่งซิวจ้วนแห่งสำนักฮั่นหลินให้เขา บัดนี้เขาเป็นบุคคลอันดับหนึ่งที่ทุกคนต่างจับตามอง ทว่าเขายังดูวัยเยาว์และถ่อมตน บนร่างสวมเสื้อคลุมยาวสีฟ้า เพราะรูปร่างสูงตระหง่าน คิ้วคมเข้ม เมื่อมองแล้วจึงให้ความรู้สึกเคร่งขรึมอยู่หลายส่วน มีขุนนางหลายคนเข้ามาสนทนา ผูกสัมพันธ์กับเขา กล่าวถ้อยคำเกรงอกเกรงใจ เมื่อเห็นจ้วงหยวนคนใหม่ ทุกคนต่างลอบยิ้มในใจ เกรงว่าการเดินขบวนเฉลิมฉลองสามวันข้างหน้า จ้วงหยวนผู้นี้คงต้องถูกรุมล้อมเป็นแน่ ช่างมีรูปโฉมหล่อเหลาโดดเด่นเหลือคณา ซุนเจี้ยเข้ามาต้อนรับเขา เจ้าออกมาได้เวลาพอดี ไต่เท้าสีให้คนส่งจดหมายมา ไต่เท้าสีก็คือท่านรองราชเลขาสีเว่ย ในยามนี้ระหว่างการสอบระดับแคว้น เขาเป็นคนเลือกชื่อของหลัวเซินหยวนออกมา บัดนี้หลัวเซินหยวนถือว่าเป็นศิษย์ของสีเว่ยแล้ว ซุนเจี้ยกับสีเว่ยเป็นสหายรักกัน ต่างก็เป็นฝ่ายชิงหลิว ซุนเจี้ยมีแผนจะแนะนำหลัวเซินหยวนให้กับสีเว่ยก่อนหน้านี้แล้ว หลัวเซินหยวนก้มศีรษะ คลี่ยิ้มกล่าว ข้าได้รับความเมตตาจากใต้เท้าสี กำลังหาโอกาสไปคารวะใต้เท้าสีพอดีขอรับ ทั้งสองเดินพูดคุย พลางก้าวลงบันได จากนั้นก็เห็นเกี้ยวหลังหนึ่ง ถูกแบกออกมาจากประตูเฉิงเฉียน เกี้ยวหลังนั้นสร้างอย่างเรียบง่าย ทว่าด้านหลังกลับเต็มไปด้วยเหล่าองครักษ์จำนวนมากเมื่อซุนเจี้ยเห็นเกี้ยวหลังนั้น สีหน้าก็พลันเย็นเยียบอย่างไม่อาจสะกดกลั้น กล่าวเสียงต่ำ เจ้าเดรัจฉานเผ่านี่ บัดนี้ถึงขั้นนั่งเกี้ยวเข้าวังหลวงแล้ว ไม่กลัวว่าจะถูกขุนนางตรวจสอบดีกากลดาหรือไร เหตุเพราะวังหยวนสังหารหลิวเก๋อเหล่า หลิวเก๋อเหล่าเป็นที่เคารพนับถือของทุกคนในฝั่งชิงหลิว ดังนั้นไม่ว่าผู้ใดเมื่อเห็นวังหยวนก็รู้สึกไม่พอใจ ที่สำคัญหลิวเก๋อเหล่ายังไร้ความผิดใดๆ เขาอายุเจ็ดสิบปีแล้ว ตรากตรำทำงานหนักเพื่อราษฎรมาทั้งชีวิต คลื่นลมมรสุมพายุอะไรล้วนผ่านมาได้ ปีนั้นที่เกิดการนองเลือดแย่งชิงบัลลังก์ของอดีตฮ่องเต้ เขายังรอดพ้นมาได้อย่างปลอดภัย ครั้นถึงเวลาเสพสุขในบั้นปลายของชีวิต กลับต้องตายโดยน้ำมือของวังยวน พวกข้าย่อมไม่มีทางเข้าร่วมกับพวกคนชั่วช้าพลันนี้ ซุนเจียกล่าว บัดนี้ในราชสำนักมีคนยึดเขาเป็นผู้นำมากมาย เท่าว่ารอดูไปเถิด หนทางดำมืด เมื่อเดินนานไปย่อมพบผีเข้าสักวัน หลัวเซินยวนเพียงรับคำเสียงหนึ่ง เขามองตามเกี้ยวของวังยวนไม่เอื้อนเอ่ยสิ่งใด หลัวเซินยวนเงยหน้าขึ้น เดินตามซุนเจียออกนอกประตูวังหลวง จวนของสีเว่ยห่างจากวังหลวงไม่ไกล ใช้เวลานั่งเกี้ยวเพียงประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ใต้เท้าสีออกมาต้อนรับเขาด้วยตนเอง ใต้เท้าสีมีรูปร่างสันทัด ใบหน้าเป็นมิตร หลัวเซินยวนคุกเข่าลง กล่าวคารวะใต้เท้า สีเว่ยประคองหลัวเซินยวนลุกขึ้น กล่าวพลางยิ้ม ข้ารับการคารวะจากเจ้าแล้ว ต่อไปเรียกข้าว่าอาจารย์ก็พอ ด้านข้างมีคนยืนอยู่ สวมชุดสีขาวจันนวล ฉีกยิ้มกว้างพลางเอ่ย มาดื่มชาที่จวนของสีเก๋อเรา ก็ได้พบท่านจ้วงหยวนคนใหม่ ท่านจ้วงหยวนจำข้าคนแซ่เฉิงได้หรือไม่ หลัวเซินยวนยิ้ม ใต้เท้าเฉิงมอบความประทับใจให้กับผู้คนอย่างลึกนัก ข้าย่อมจำได้ จากนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจเฉิงหลางอีก หันไปเสวนากับสีเว่ยต่อ รอจนหลัวเซินยวนและคนอื่นๆจากไปแล้ว สีเว่ยก็ยกน้ำชาขึ้นดื่ม ที่ปรึกษาในจวนเอ่ยขึ้นว่า ข้าน้อยเห็นว่าท่านชื่นชมท่านจ้วงหยวนคนใหม่ยิ่งนัก เขาเองก็เป็นผู้ที่มีความสามารถโดยแท้จริง ข้าอ่านบทความของเขาแล้ว ชี้ชัดตรงประเด็น ความคิดแนวทางชัดเจน เป็นผู้ที่มีความสามารถที่ยากจะผ่านพบ สีเว่ยถอนหายใจ ในเมื่อเจ้าเห็นบทความของเขาแล้ว ก็ต้องรู้ว่าเขามีอุปนิสัยอย่างไร เขาสนับสนุนให้ใช้กฎหมายเข้มงวด เฉียบขาดเหี้ยมโหด ข้าล่วงรู้ถึงบางเรื่องเกี่ยวกับตัวเขา คนผู้นี้มีความสามารถโดยแท้จริง เพียงแต่ข้ากลัวว่าหากต่อไปใช้ไม่ถูกทาง จะกลับกลายเป็นการสร้างวังยวนคนที่สอง เช่นนั้นข้าคงต้องเป็นคนโชดไปชั่วกัลปาวสานแล้ว ที่ปรึกษาจึงกล่าว เช่นนั้นท่านไม่คิดจะบ่มเพาะเขาหรือขอรับ ข้าย่อมบ่มเพาะเขาไม่เพียงบ่มเพาะที่สำคัญยังต้องทำให้เร็วกว่าผู้ใดสีเว่ยกล่าว ยามนี้ขั้วอำนาจของพวกเรากำลังอ่อนแอต้องการคนเช่นเขาข้าล่วงรู้ถึงบางเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเกรงว่าเขาคงไม่ง่ายดายเยี่ยงนั้นคนเช่นนี้ต้องผลักไปยืนบนปากปล่องลมยอดคลื่นจึงจะทำให้ผู้คนวางใจหากวางไว้กับผู้อื่นผู้อื่นไม่มีทางรับมือเขาไว้ซิวจ้วนเป็นเพียงตำแหน่งชั่วคราวรอผ่านพ้นสองเดือนแล้วข้าค่อยไปกราบทูลฮ่องเต้ราชสำนักขาดแคลนผู้มีความสามารถบัดนี้ฮ่องเต้ทรงกังวลพระทัยอย่างยิ่ง เมื่อที่ปรึกษาได้ยินก็ครุ่นคิดอยู่นานก่อนรินน้ำชาให้สีเว่ยเมื่อหลัวเซินหยวนเดินออกจากประตูจวนของสีเว่ยพร้อมกับเฉิงหลางเฉิงหลางก็พูดกับเขา หากจะว่าไปคราก่อนที่ข้าสอนหนังสือให้กับน้องสาวอีหนิงข้าพบว่าลายเส้นพู่กันของนางได้รับการสั่งสอนมาจากท่านทั้งยังเข้าถึงแก่นสำคัญอยู่หลายส่วนเกรงว่าวันหลังคงต้องขอคำชี้แนะจากท่านบ้างแล้วเมื่อหลัวเซินหยวนได้ยินก็เพียงยิ้มบาง น้องสาวของข้าถูกข้าเคี่ยวเข็นให้ฝึกฝนมานานหลายปี บัดนี้ถือว่าพอดูได้บ้างแล้วเฉิงหลางมองเขาก่อนจะคลี่ยิ้มอีกครั้ง ข้าจะคอยดูความยิ่งใหญ่ของขบวนเฉลิมฉลองท่านจ้วงหยวนแต่วันนี้คงต้องขอตัวก่อนเขากวักมือเรียกรถม้าที่จอดรออยู่ด้านข้างก่อนจะขึ้นรถม้าไป หลัวเซินหยวนรอเขาจากไปแล้วจึงขึ้นรถม้าที่จอดอยู่ด้านข้างเช่นเดียวกันเขาเอนกายพิงเบาะหลับตาลงเฉิงหลางผู้นี้ร้ายกาจนักอีกฝ่ายกำลังหยั่งเชิงอะไรอยู่กันแน่นับดูก็เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้เจอนางไม่รู้ว่าคราก่อนนางโกรธเคืองเขาหรือไม่เขาลูบไล้ป้ายหยกขาวลายปี่เสียในมือเบาๆสามวันต่อมาเป็นวันเดินขบวนเฉลิมฉลองบัณฑิตซึ่งผ่านการคัดเลือกชั้นต้นสามคนผู้คนพลุกพล่านบรรยากาศครึกครื้นยิ่งนักอีหนิงอยากไปดูเหลือเกินนางไม่เคยเห็นขบวนเฉลิมฉลองมาก่อนเว่ยหลิงส่งองครักษ์มาคุ้มกันนางแต่อย่างไรก็ไม่อนุญาตให้นางออกจากตรอกวี่จิงอีหนิงเห็นเพียงฝูงชนล้นหลามเท่านั้นขบวนของจ้วงหยวนคนใหม่จึงผ่านไปเช่นนี้ผู้คนมากมายรายล้อมกระทั่งเงาร่างของหลัวซันยวนนางก็ไม่ได้เห็นตรอกตรงข้ามมีบันไดยื่นออกมามีแม่นางน้อยสองคนกำลังยืนเบียดหัวเราะกันอยู่บนบันได เดือนสอง ดอกซิ่งฮวาบนกิ่งไม้บานสะพรั่ง อีหนิงมองดอกซิ่งฮวาที่ร่วงหล่นบนพื้น มุมปากยกหยักเป็นรอยยิ้มน้อยๆ พี่ชายสามสมควรเป็นที่เฝ้ามองของผู้คนนับหมื่น เขาควรเป็นคนที่ผู้คนต้องแหงนมอง ให้ความเคารพชื่นชม นางไม่มีทางปีนบันได อีหนิงลอบคิดในใจ องครักษ์กลุ่มนี้ปกป้องนางอย่างระมัดระวังยิ่งยวด ด้วยเกรงว่าหากนางได้รับบาดเจ็บอันใด คงอธิบายไม่ได้ ฉะนั้นอย่าสร้างความเดือดร้อนให้พวกเขาจะดีกว่า เมื่อไปคารวะฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยที่เรือน อีหนิงยังคงเปี่ยมไปด้วยความสุข ก้าวเท้าเดินตัวลอย ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยยิ้ม พลางดึงมือของนางมาจับ ก็แค่ไปดูขบวนเฉลิมฉลอง มีความสุขประหนึ่งสาวน้อยอย่างไรอย่างนั้น เจ้าหมิงจูมองนางเงียบๆ ก่อนเอ่ยออกมากระทันหัน ข้าจำได้ว่าผู้ที่เพิ่งได้รับตำแหน่งจ้วงหยวน คล้ายจะเป็นพี่ชายสามในตระกูลหลัวของน้องสาวอีหนิง ครั้นฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยได้ยิน ดวงตาก็พลันเป็นประกาย กล่าวกับอีหนิง เช่นนั้นก็ต้องเชิญเขามาเยี่ยมเยือนสักครั้งแล้ว อีหนิงคิดว่าเขาเพิ่งได้รับตำแหน่งจ้วงหยวน บัดนี้ชื่อเสียงขจรกระจาย ย่อมมีผู้คนไปมาหาสู่มากมาย ไม่รู้ว่าเมื่อใดเขาจะมีเวลาว่าง ปรากฏว่าวันต่อมา ขณะที่เว่ยหลิงให้นางไปหยิบสมุดบัญชีที่เรือนของเขา นางก็พบกับคนผู้หนึ่งกำลังนั่งพูดคุยกับเว่ยหลิงในห้องโถงกลาง นางชะงักฝีเท้าโดยพลัน คนผู้นี้สวมชุดคลุมยาว เนื้อผ้าละเอียด ดูเหมือนเขาจะสูงขึ้นเล็กน้อย เหตุใดเขาจึงสูงถึงเพียงนี้ ใบหน้าดูคมคายกว่าแต่ก่อน ช่วงไหล่กว้างบึกบึนยิ่งขึ้น สันจมูกโด่งตรง ใบหน้าด้านข้างหล่อเหลา แปรเปลี่ยนเป็นบุรุษที่เติบโตเต็มวัย ดูคล้ายเขากำลังสนทนากับเว่ยหลิง อีหนิงมักเอ่ยถึงเจ้าอยู่บ่อยครั้ง เว่ยหลิงกล่าว ยามที่นางอยู่ในตระกูลหลัว เจ้าดูแลนางเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้เพราะข้าตั้งป้อมกับตระกูลหลัว จึงไม่อนุญาตให้พวกเจ้าไปมาหาสู่กัน บัดนี้เห็นทีข้าจะเข้าใจผิดไป แม้นางจะไม่ใช่คนในตระกูลหลัวแล้ว แต่การที่นางยอมรับเจ้าเป็นพี่ชายสาม ข้าเองก็เห็นดีด้วย นางจะได้มีคนคอยดูแลเพิ่มอีกคนนึง อีหนิงได้ยินเสียงนุ่มนวลเฉกเช่นวันวานของเขา น้องสาวของข้าตกอยู่ในวิกฤต เคราะห์ดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากท่านกัวกง ข้ารู้สึกซาบซึ้งยิ่งนัก เว่ยหลิงเห็นอีหนิงยืนอยู่ตรงประตู ก็ยิ้มพลางขานเรียกนาง อีหนิง เหตุใดจึงไม่เข้ามาเล่า พี่ชายสามของเจ้ามาเยี่ยมเจ้าแล้ว อีหนิงเห็นเขาหันกลับมามองตน อาจเป็นเพราะนานแล้วที่ไม่ได้ผ่านพบ อีหนิงจึงรู้สึกแปลกหน้าเล็กน้อย ทั้งที่ควรจะคุ้นเคยอย่างยิ่ง ทว่ากลับเกิดความรู้สึกแปลกหน้าชนิดหนึ่งที่ไม่อาจอธิบาย เว่ยหลิงเห็นอีหนิงยืนนิ่งงันจึงกล่าว พ่อจะไปสั่งผู้ดูแลจัดโต๊ะงานเลี้ยงก่อน ประจวบเหมาะที่วันนี้มีแขกท่านอื่นมาเยี่ยมเยือนพอดี พ่อจะได้ต้อนรับพร้อมกัน กล่าวจบก็เดินออกไป อีหนิงเห็นพี่ชายสามวางถ้วยชาลงแล้วยืนขึ้น เขายิ้มให้นาง เป็นอะไรไป เจ้าไม่รู้จักข้าแล้วหรือ ยามเขายิ้มช่างหล่อเหลา อ่อนละมุนดุจภาพซึ่งวาดด้วยน้ำหมึก อันที่จริงแต่ไหนแต่ไรมา อีหนิงรู้สึกพึ่งพาเขามากที่สุด นี่เป็นความรู้สึกประหนึ่งวิหกเหนื่อยล้าที่โผบินกลับรัง ราวกับเมื่อได้เห็นเขา ก็ไม่มีสิ่งใดทำให้นางเป็นกังวลอีก นางย่างเท้าเข้าไปหลายก้าว ยังไม่ทันรอให้เขามีปฏิกิริยาตอบสนอง ก็กระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของเขา หลัวเซินยวนเกือบจะรับนางไว้ไม่ทัน ถูกนางกระแทกจนก้าวถอยหลังไปก้าวหนึ่ง อีหนิงกอดเอวของเขาไว้ เงยหน้ายิ้มให้เขา พี่ชายสาม ท่านสอบได้จ้วงหยวนแล้ว อันที่จริงนางไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว อย่างน้อยเรือนร่างที่แนบชิดกับเขา ก็อรชรอ้อนแอนยิ่งนัก ยามนางยังเป็นเด็ก ก็ชอบทำตัวติดกับเขา ทว่าบัดนี้หลัวซันยวนกลับรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง หากกล่าวว่ามีจุดใดที่ทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง นั่นก็คือเรือนร่างอ่อนนุ่มที่แนบชิด เมื่อเงยหน้าขึ้นยังได้กลิ่นหอมหวานจางๆจากร่างของนาง เขาเป็นบุรุษเต็มวัย ทั้งยังไร้อนุ จะคุ้นชินกับการใกล้ชิดเช่นนี้ของนางได้อย่างไร หลัวซันยวนดันตัวของนางออก ทว่ายังคงยิ้ม เจ้าเติบโตเป็นหญิงสาวแล้ว ยังทำตัวติดข้าเช่นนี้ไปเพื่อสิ่งใดกัน เขารังเกียจที่นางทำตัวติดเขาหรือ อีหนิงกล่าว ก็ข้าดีใจที่ได้พบท่าน นางปล่อยเขา ลอบคิดในใจว่าไม่ควรโอบกอดเขาเช่นนี้อีก นางยังยึดติดว่าเขาเป็นพี่ชายสามของนาง อีหนิงฉีกยิ้มกว้าง จับมือของเขาไว้ ไปกันเถิด ข้าจะพาท่านไปดูที่พำนักของข้า ข้ายังมีถิงเกอน้องชายอีกคน ซุกซนชอบสร้างความวุ่นวายยิ่งนัก ห้องหนังสือของข้าถูกเขาทำลายเละเทะเป็นประจำ ท่านแม่กล่าวว่าน้องชายคนใหม่ของข้าก็ซุกซนเหลือเกิน ตัวอ้วนจ้ำม่ำ ไม่รู้ว่าเมื่อใดข้าจะได้พบเขา หลัวซันหยวนมองมือของนางที่จับจูงตนราวกับไม่รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ ก็กล่าวว่า ท่านพ่อต้องมารับราชการที่เมืองหลวง เห็นทีอีกไม่นาน เจ้าคงได้พบเขาแล้ว อันที่จริงอีหนิงไม่ได้โกรธแค้นอะไรหลัวเฉิงจาง เพราะเดิมทีเขาก็ไม่ใช่บิดาของนาง อย่างไรก็ไม่อาจปฏิเสธว่าเขามิได้เลวร้ายไปเสียทั้งหมด นางรู้มานานแล้วว่าหลัวเฉิงจางจะมารับตำแหน่งที่เมืองหลวง แต่คาดไม่ถึงว่าจะเพิ่งมาเอายามนี้ นับดูแล้วหลัวอีสิวก็น่าจะออกเรือนไปแล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะได้พบอีกฝ่ายที่เมืองหลวง นางเอ่ยถามหลัวซันยวน หลัวซันยวนเพียงตอบว่า หลัวอีสิวออกเรือนไปแล้ว น่าจะใกล้แล้วกระมัง เขาเดินเล่นในเรือนของนางรอบนึง จากนั้นก็พบภาพอักษรของอีหนิงที่แขวนไว้ในห้องโถงของนาง มิน่าเล่าเฉิงหลางถึงมองออก แม้แต่ตัวเขาเองยังรู้สึกเหมือนเจ็ดถึงแปดส่วน เขาเลี้ยงดูนางจนเติบใหญ่ หากตัวอักษรของนางจะเหมือนกับเขา ก็มิใช่เรื่องแปลก หลัวเซินยวนเห็นหนังสือที่วางอยู่ในห้องหนังสือเล่มหนึ่ง บรรยายถึงการขุดลอกระบายน้ำท่วม นี่ไม่ใช่หนังสือที่อีหนิงควรอ่านเลย นั่นเป็นหนังสือของเฉิงหลาง อีหนิงกล่าว คราก่อนเขาลืมเก็บกลับไปด้วย นางเพิ่งพูดจบ ก็พบว่าหลัวเซินยวนมีสีหน้าเฉยเมยขึ้น มองไม่ออกว่าเป็นอะไร คราก่อนข้าอยู่ที่จวนของใต้เท้าสีก็เห็นเขา อีหนิง คนผู้นี้จิตใจยากแท้อย่างถึง เป็นการดี หากเจ้าจะสร้างเกราะป้องกันไว้เสียหน่อย อีหนิงคลี่ยิ้ม วาจาของคนผู้นี้เทียบได้กับญาติผู้พี่เมา ไม่อาจยึดถือจริงจัง ใช่แล้ว ข้ายังไม่ได้ถามถึงญาติผู้พี่เมาเลย มิใช่กล่าวว่าเขาติดตามญาติผู้พี่หมิง มายังเมืองหลวงหรอกหรือ ข้าไม่เคยได้ยินข่าวคราวของเขาเลย ไม่รู้ว่าบัดนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขากับกู้จิงหมิงติดตามอดีตองค์รัชทายาท อดีตองค์รัชทายาทโปรดปรานเขานัก เมื่อขึ้นครองราชย์ก็ทรงแต่งตั้งเขาเป็นขุนนางที่ปรึกษากรมโยธา ทว่าทั้งวันกลับไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หลัวเซินยวน หลินเหม่าและกู้จิงหมิงยังคงไปมาหาสู่กันบ่อยครั้ง เขายังอธิบายเพิ่มเติมอีกประโยค นับเป็นขุนนางตรวจสอบฎีกาคนหนึ่ง คนที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย ชอบขบถเช่นเขา กลับรับตำแหน่งขุนนางตรวจสอบฎีกาเฉกเช่นคนทั่วไป อีหนิงรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งยวด อีหนิงอยากถามเขาว่า เขาอยากรับตำแหน่งราชการอะไร ยามนางหยิบหนังสือเล่มหนึ่งก้าวถอยหลังกลับไม่ระวัง ทำให้กระทบเข้ากับแผงอกของเขา เหนือศีรษะนาง ราวกับได้ยินเสียงลมหายใจเจ็บปวด จากการถูกกระแทก อีหนิงเงยหน้าขึ้น ก็เห็นเขากำลังจับจ้องตน ชั่วขณะที่ทั้งสองคนไม่ได้เอื้อนเอ่ยอะไร นางรู้สึกว่าบรรยากาศภายในห้องคล้ายอึดอัดขึ้นโดยพลัน นางก้าวถอยหลังก้าวหนึ่ง ตอนนางกอดเขาเมื่อครู่ ยังไม่รู้สึกอะไร ทว่าบัดนี้ทั้งร่างกลับรู้สึกไม่ถูกต้องแล้ว ท่านย่า ท่านย่าอยากพบท่าน นางเดินตามหลังหลัวซันยวน เมื่อถูกลมเย็นพัดปะทะใบหน้า สติสัมปชัญญะก็แจ่มชัดขึ้นหลายส่วน อีหนิงมองร่างสูงตระหง่านตรงหน้า นึกถึงเมื่อครั้งที่ตนยังเด็ก เขาก็คอยยืนอยู่เบื้องหน้า ปกป้องนางมานับครั้งไม่ถ้วน เหตุใดจึงเกิดความรู้สึกพิลึกพิลั่นเช่นนี้เล่า หรือสถานการณ์เมื่อครู่นี้แปลกประหลาดเกินไป เขาไม่ได้กล่าวอะไร เพียงยิ้มและเอ่ยถามนางว่าเจ็บศีรษะหรือไม่ อีหนิงจึงเพียงตำหนิตนเองที่คิดมากเกินไป ถึงอย่างไรหลัวเซินยวนก็มองดูนางเติบใหญ่ขึ้นมา แม้เขาจะไม่ใช่พี่ชายของนางจริงๆ แต่อย่างไรความผูกพันระหว่างพี่น้องก็ยังอยู่ อีกทั้งบัดนี้เขาเป็นจิ้นซื่อแล้ว ถึงเวลาตรึกตรองเรื่องงานแต่งงานกับคุณหนูซุนแล้ว นางยังไม่เคยพบคุณหนูซุนท่านนี้ แต่ก่อนนางมักครุ่นคิดอยู่เสมอ ว่าคนเช่นไรถึงจะคู่ควรกับเขา รอจนนางมาถึงเรือนจิ้งอัน และเดินเลี่ยงไปยังห้องด้านข้างฝั่งประจิม ก็พบว่ามีเด็กสาวจำนวนไม่น้อย ยืนอยู่ด้านหลังฉากบังลม ในนั้นมีใบหน้าคุ้นเคยหลายใบหน้า ผลักยื้อยุดกันไปมา ทั้งเขินอายทั้งใคร่รู้ ใบหน้าแดงระเรื่อ ในตาวาวระยับ อีหนิงมองพี่ชายสามที่อยู่ในห้องโถงกลาง กาลเวลาเคลื่อนคล้อย นางเกือบลืมไปแล้วว่าคนผู้นี้ได้รับความนิยมจากบรรดาสตรีเพียงใด ถึงขั้นได้รับความนิยมมากกว่าเฉิงหลางเสียอีก ถึงเขาจะไม่ได้ทำอะไร ทว่าทุกคราที่บรรดาสาวน้อยเหลือบมองเขา สีหน้าของพวกนางก็จะพลันแดงเรื่อ บางคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว ถึงกับพูดอะไรไม่ออก หลัวเซินหยวนคารวะฮูหยินผู้เฒ่าเวย ฮูหยินผู้เฒ่าประคองเขาลุกขึ้น หลัวเซินหยวนนั่งลง เมื่อได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของบรรดาเด็กสาว ที่ดังเล็ดลอดมาจากด้านหลังของฉากบังลม เขาก็รู้ว่าพวกนางกำลังพูดคุยถึงเขา เขาเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้มานับครั้งไม่ถ้วน จึงกำมือยกขึ้นวางไว้ใต้ริมฝีปาก กระแอมกระไอเสียงเบาครั้งหนึ่ง เมื่อด้านในได้ยิน เสียงก็พลันชะงัก การเคลื่อนไหวหยุดลงโดยพลัน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ